ยี่สิบสามอยู่โคราชนะคะ ไปเจอได้ที่ Terminal Twenty One งานตอนเย็นค่ะงานงาน ช่วง หกโมง อืม เป็นงานของ แอล จี บี ที ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปค่ะมึงก็ต้องตื่นกันก่อน อร่อยนะมันร้อนๆนะ ขอดูเจนลบหน่อยไม่ต้องดูค่ะดูหน้ากู เนี่ย อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเจนลบไปปล่อยไว้เขาใหญ่ มันอยู่เขาใหญ่เลยว้าวว้าว
ได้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  ไม่ไม่วาง
อุ้ยใครอ่ะพี่อะไรอ่ะ พี่จอยขอบคุณค่ะพี่จอยโอ้พี่จอยส่งดอกกุหลาบให้เยอะจัง โอ้พี่จอยส่งดอกกุหลาบให้ร้อยดอกเลยเพิ่งเห็นขอบคุณค่ะ รสชาติโอเคไหมอร่อยก็บอกอยู่เนี่ยอร่อย ชอบกินชอบกินบะหมี่ญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะเป็นคนชอบกิน ทุกคนขอดอกกุหลาบบ้างนะ ชอบกินอะไรที่มีน้ำ สั่งเลยนะถ้าไม่อิ่มสั่งอีก
เลี่ยนครับพี่กินหมดแล้วคนเลี่ยนว่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแอปกินน้อยนะ อย่าไปหิวไม่ได้นะ อยู่กับพี่ไม่ต้องแอปกินน้อย
มีมีหิวแล้วพี่
<laughs> เจ็ดลบไปเจ็ดลบ ยาโยอิค่ะยาโยอิ ยาโยอิ
พี่ลมสุดลมลงมาที่เรา อืมใช่ไหม เออ ที่ตอนเราเรียนทำแล้ว โต๊ะอย่างนี้แล้ว
วันนี้ฝืนกินไหมไม่ได้ไม่ได้ฝืนเพราะว่าไม่ได้กินยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า
เมเจอร์เออเมเจอร์ที่มีอะไรพี่ อะไรที่มีเมเจอร์เหมือนกัน
ปกติถ้า ไปทำงานน่ะจะไม่ค่อยกินอะไรเยอะ จะกินน้อยแล้วเสร็จงานก็มากินทีเดียว เพราะไม่งั้นชุดมันจะแน่น มันจะไม่มี energy กินอิ่มแล้วมันจะไม่ค่อยมี energy
แย่ไหม
เนี่ยอร่อยเนี่ยลาวาเนี่ย
มันตะเกียบอ่ะ หมดละหมดแล้วแค่นั้น ถูกแล้วพี่
ทุเรียนออกดอกแล้วค่ะ ทุเรียนออกแล้ว รอขายเลยค่ะเดือนมีนา อิ่มแล้วไปไหนต่อไปเดี๋ยวจะเดินดูเสื้อผงเสื้อผ้า เดินดูเสื้อผ้า ไม่ที่กองเขาก็มีที่สตูอะที่กองที่ไปถ่ายรายการ
ได้อืม
เขาก็มีอยู่นะครับ มีอันนี้อยู่ กินคนเดียวไม่อร่อยกินสามคนค่ะ กินสามคน อ้ายมาสามคน อยู่แบบชายแท้ค่ะ กิจกรรมชายแท้ทั้งสามคน <laughs> กิจกรรมชายแท้ จบ ไม่ชอบกินซูชิกันเหรออร่อยจะตายนะ เนี่ยอร่อยมากนะ นี่กินแล้ว
นะตะเกียบให้หน่อย
อืม ซูชิลาวา
เห็ดอะไรหมดแล้ว เอากินมาเห็ดอะไรหมดแล้ว
<laughs> แม่แม่กินข้าว ตุบตับ ลูกชายแท้กินข้าว ชายแท้กินข้าว อยากเห็นพี่นิกเห็นมันทำไม ไม่ต้องเห็นค่ะไม่ให้เห็นใครสักคนนะตอนเนี้ย เห็นที่ฉันไปก่อน จะ refill เหรอคะ ของหวานมีอะไรบ้างอ่ะนอกจากไอติมอ่ะ
มีถั่วแดงร้อนแล้วก็วาราบิโมจิ
ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมครับ อีชัยมันต้องทำยอด ดูสิอร่อยปะล่ะ ถั่วแดงเนี่ยเหรอคะอันนี้อะไรคะเนี่ย
ถั่วแดงร้อน
มันจะเป็นถ้วยใหญ่ปะ ถ้วยใหญ่เลยเหรอ
ไม่ใหญ่มาก
เป็นน้ำถั่วแดงใช่ไหมอ่าถั่วแดงร้อน เอาไอติมปะลูก กินปะของหวานกับมีอันนี้ไหมหรืออะไรเอาเลยสั่งเลยหรือจะกินอันนี้ก็ได้
เอาวันนี้ล่ะ
เอาวานิลาโอเคหนึ่งก็โอเค
จะลบปะ
เอาอันนี้ก็ได้พี่
ชาเขียวถั่วแดงนะคะ
อืม พอแล้วเพราะเดี๋ยวถั่วแดงร้อนอีกจานหนึ่งก็น่าจะสองร้อยแคล ถั่วถั่วแดงร้อนจานใหญ่ด้วยค่ะแค่นี้ก่อนเนาะอืม
พี่ครับจบแต่พี่กินอันนี้ผมกินอันนี้
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินไง พรุ่งนี้ไปเขาใหญ่เดี๋ยวไปเดิน จะไปน้ำตกเหว น้ำตกเหวสวรรค์
จะลบ จะลบได้ปล่อยขอยัง
ใช่
เออผมจะกลับป่าไงพี่ผมเพิ่งออกมาจากป่าไงแล้วก็ต้องเข้าไปแล้ว
ทิ้งไว้นั่นเลย
หมูเด้ง
แม่ใจดีกับเด็กๆมาก เพราะที่ฉันอยู่กับใครก็ไปถามได้เลยอะคนที่เคยอยู่กับฉันทุกคน ถ้าไม่เลี้ยงนะไม่ใช่แบรี่ ก็มาแต่ตัวก็อยู่ได้มากับดิฉันอะ ดิฉันกินอะไรก็กินด้วย หาหาเพื่อนมาเฉยๆนะ ไม่ได้เคยคิดว่ามาทำงานแล้วต้องเก็บเงินเก็บอะไรนะ พาคนมาเที่ยว เหมือนมาเที่ยวไม่ไม่คิดว่ามาทำงานนั้นเนี่ยมากรุงเทพถึงวันที่ยี่สิบห้าเหมือนมาเที่ยว ทำงานไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยมีความสุข ชีวิตเอาอะไรมาก เนาะใช่ไหมเจลบ
ใช่พี่หาความสุข
อืมอืม
คนเราต้องมีความสุข ถ้ามีความสุขเราก็จะทุกข์อยู่นั้นนะ ใช่ไหม
แต่ช่าง
ใช่
จะต้องได้เข้า
มาทำงานแล้วก็มาไม่เราไม่ได้กินอย่างเดียวไงเราทำงานแล้วก็กิน
เพราะเขาชอบเราเขา
เก็บแล้วก็กินแล้วก็เลี้ยงไป
เขา
หิวก็กินง่วงก็นอน จบ
พี่กินให้หมดนี่ เหลือไว้ให้พี่น่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้ค่ะ มาทานข้าวกับใครคะมากับผัวใหม่ค่ะ ผัวใหม่สองคน
น่าจะต้องการคำตอบแบบ
ใช่ใช่มากับผัวใหม่ค่ะสองคน อันนี้มีผัวใหม่ละสองคน จบ <laughs> เขาก็มันถามเยอะเขามันถามเยอะอะ ขี้เกียจพูดมากรำคาญขี้เกียจต้องอธิบายอีกคือใครยังไงพอจบ ถ้าบอกว่ามากับผัวแล้วก็ไม่ต้องถามแล้วจบเลยมันจบแค่คำตอบนี้เลย โอเคนะอืม อ้าว ไม่ให้เห็นค่ะ ส่งกุหลาบมาก่อนส่งกุหลาบมาถ้าส่งกุหลาบมาแต่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดู ส่งกุหลาบมาก่อนขอกุหลาบก่อนห้าร้อยดอกเนี่ยเดี๋ยว ส่งกุหลาบมาก่อน กุหลาบไม่ค่อยจะส่งจะอะไรกันเนาะส่งกุหลาบมา
ทำไมดีวะ ทำไมอะไรดี
อืม <laughs> ใช่ต้องขึ้นแฮชแท็กที่จอไปเลย จะได้จบจบ โอ้ยยังไม่ได้ส่งบัญชีให้เขาเลยเดี๋ยวเขาจะ โอนเงินให้อะไรให้ เหนื่อยมากชีวิตแพร ชีวิตแพรมันเหนื่อย เป็นแพรมันเหนื่อย อืม นี่นี่นี่มาแล้วนะเทมัน โทมินอลนี่นี่มาแล้วเจอกัน เจอกันโคราช โคราชโคราชเจอกัน โคราชเจอกันโคราชเจอกัน
เวลาไปไหนอะพี่เวลาไปไหน
เดี๋ยวส่งอันนี้ให้เขาก่อน ส่ง ส่งเลขบัญชีให้เขาก่อน เดี๋ยวไปทำงานแล้ว พี่แพรรี่ตาสวยเหมือนแขกเลยครับผมครับ พี่แต่คนหน้าเหมือนแขกหน้าเหมือนคนอินเดีย ยิ่งทำจมูกมายิ่งเหมือนเลย ทรงหน้าอินเดียมาก <coughs> สวัสดีค่ะได้รับกาแฟวันนี้อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ อืม เหมือนจริง สวัสดีพี่ชุติการค่ะ ใครใจดีส่งส่งดอกกุหลาบให้หน่อยนะคะ ขอกุหลาบหน่อยกุหลาบสักสองดอกสามดอกส่งมาเลย
นี่เห็นไหมผมใช่ไหม
อืม
ผมยังไม่เคยนอก
อืมกดติดตาม Creator Live ได้นะคะกดติดตาม
ยังไม่ลงหนังอยู่
Creator Live ได้ กุหลาบมาเลยสักดอกสองดอกส่งมา ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่คนตัวดำค่ะขอบคุณพี่น้อยค่ะ ขอบคุณพี่อาทรนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกอย่างโอเค ขอบคุณเอสเพรสโซ่นะคะเอสเปรสโซ่ทำอะไรลูกเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ทำอะไรคะลูกกินข้าวหรือยัง น้องๆน่ารัก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ห้าร้อยดอกแล้วแม่ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลยถึงห้าร้อยดอกที่ไหน บิ๊กซีกินไปหมดห้าสิบซองเพิ่งเลิกงานมาขับรถเล่นโอเคเลิศ กี่โมงแล้วเนี่ย แต่แต่แต่เนี่ยปิดสี่ทุ่มตอนนี้กี่โมงอะ
ทุ่มห้าสิบเอ็ด
อ๋อเพิ่งห้าสิบเอ็ด ได้อยู่สิบนาทีเดินสักหนึ่งชั่วโมง ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะสวัสดีสองพันคนค่ะ สวัสดีสองพันท่านนะคะ โอ้คนสั่งเลยว่าเจ็ดพันห้าวันสั่ง
ผมจังเลยอ่ะ
ขอบคุณพี่หนูนะคะพี่หนูสลาตัน ใครใจดีส่งดอกกุหลาบมานะจ๊ะ อืม
นี่ไงล้ำ